ทำไมต้องเสียเวลาเป็นสิบชั่วโมงไปกับการเดินทางที่ยาวไกล จากพื้นคอนกรีตสู่ผืนป่า แต่ก็ตื่นเต้นทุกทีที่เห็นสายน้ำ และการรอคอยเพื่อเห็นภูเขา มันเป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้ แต่ทุกคนก็ย่อมรู้ดีว่าทำไมต้องกลับบ้าน เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไป ท้องนาที่เคยวิ่งเล่น หรือวัวตัวอ้วนที่เคยวิ่งไล่ ข้างวัดก็ยังมีตลาดเหมือนเดิม บางคนก็กลับไปโรงเรียนเก่า สิบปีผ่านไปก็ยังเป็นโรงเรียนในฝันอยู่เหมือนเดิม ได้เจอเพื่อนเก่าๆ ทำให้เราคุยเรื่องความรัก ไม่ว่าใครที่พกพาเอาความสำเร็จ หรือว่าใครที่พกพาความผิดหวังกลับมา เมื่อไหร่ก็ตามที่มาถึง มันทำให้เรารู้สึกเต็มใจที่จะอยู่ เพราะที่นี่ความสุขจะถูกแบ่งปัน และความทุกข์ก็จะถูกปลอบโยน สุดท้ายเราก็จะมีความสุขที่ได้มาร่วมสนุกกับเพื่อนๆเสมอ ความสงบเงียบของภูเขามันหยุดความคิดทุกอย่าง นี่คือบ้าน บ้านที่ปีปีหนึ่งต้องกลับมาสูดอากาศจากที่นี่ กลับมาเติมพลังชีวิตสำหรับการต่อสู้เพื่อความฝันในเมืองกรุง สุดท้ายเราก็ต้องออกจากบ้านเพื่อตามหาความสำเร็จ แต่มันแตกต่างที่เราทุกคนได้พกเอากำลังใจที่เต็มเปี่ยมกลับไป ถึงแม้วันหนึ่งชีวิตจะไม่เหลืออะไร แต่เรายังมีบ้าน บ้านที่คอยให้กำลังใจเพื่อกลับไปสู้ต่ออีกครั้ง